หลิง-ออม คัมแบ็กคืนจอเปิดตำนานรักบทใหม่ เพียงเธอ Only You The Series พร้อมให้คนดูได้ร่วมเดินทางไปความรักครั้งใหม่ของหลิงหลิงคอง และออมกรพัฒน์ในซีรีส์ sapphic เรื่องใหม่การกลับมาคู่กันเรื่องที่สอง เพียงเธอ Only You The Series แนวโรแมนติกดราม่าแอคชั่นผลงานการกำกับของนายสัสวดีวงศ์สมเพชร เตรียมจองคลินิกหมอฟันใกล้บ้านไว้ได้เลยเพราะงานนี้อาจจะเหยินจนเก็บอาการกันไม่อยู่กับเคมีความหวานของทั้งคู่ เพียงเธอเป็น original series จากทาง บี อี ซี World Original Series ที่จะพาคนดูไปร่วมลุ้นกับความรักของนักร้องสาวแถวหน้าของวงการ ไอร่า กับอดีตที่เจ็บปวดเมื่อ ตะวัน รุ่นพี่ที่แอบรักจากไปโดยไม่ลาก่อนจะกลับมาเจอกันอีกครั้งในฐานะบอดี้การ์ดส่วนตัวที่มาปกป้องเธอจากคนร้ายงานนี้ไอร่าบอกกับตัวเองเลยว่าจะไม่มีทางปล่อยให้พี่ตะวันหายไปจากชีวิตเด็ดขาดและหัวใจของพี่ตะวันจะต้องเป็นของไอร่าคนเดียวแต่เรื่องกลับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเมื่อตะวันเลือกหน้าที่มากกว่าหัวใจ โดยออมกรพัฒน์เล่าว่าแม้จะเคยเต้นมาบ้างแต่ไม่ได้จริงจังพอต้องมารับบทไอร่า นักร้องตัวท็อปของวงการก็ต้องมีการเรียนเต้นเพื่อให้ดูเป็นนักร้องไอดอลมากที่สุดยอมรับเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายถือว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ท้าทายความสามารถมากๆเหมือนกันค่ะ ด้านหลิงหลิงคองกับความท้าทายครั้งใหม่ในการเล่นแอคชั่นในบทตะวันบอดี้การ์ดคลาส S ทำให้ต้องเรียนและเวิร์กช็อปค่อนข้างหนักทั้งการใช้ปืนการต่อสู้แบบรณยุทธ์เรียนคิวบูรวมถึงฝึกท่านั่งท่าเดินแบบบอดี้การ์ดสำหรับตัวละครตะวันจะทำให้ทุกคนได้เห็นมุมมองความรักที่ไม่หวังผลตอบแทนไม่คิดที่จะครอบครองสุดท้ายก็อยากให้ทุกคนรอดูว่าบทสรุปความรักของตะวันจะไปจบที่ตรงไหน นอกจากสองนางเอกแล้วยังได้นักแสดงรับเชิญกิตติมศักดิ์เชอรี่เข็มอัปสรและนักแสดงมากฝีมือมาร่วมสร้างความสนุกอาทิเมนิสาชน สมิธพาดวิทย์ เนเน่ทันชนก เคทมาริลิน ลิปสุโปต เอ็มอภินันท์ กิ๊กมยุริน เพ้นกฤตการ เอนจอยธิดารัตน์และเฟรน พีรกฤต รอติดตามชมซีรีส์ เพียงเธอ Only You The Series พร้อมกันทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มตอนแรก สิบแปด กค นี้ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus